ท่านประธานนะผมขอบพระคุณท่านกรรมาธิการที่ได้ตอบ แต่ว่ามันยังไม่สิ้นกระแสความนะ ท่านพูดเองนะฮะท่านตอบเองว่า จรรยาบรรณกับกฎหมายเนี่ยมันคนละเรื่องกัน แต่มันเป็นคนละเรื่องในเรื่องเดียวกัน แล้วเผอิญมันสวนทางกันทำไง ท่านบอกเองว่า ถ้าผิดกฎหมายอาจจะไม่ผิดจรรยาบรรณก็ได้ ผิดจรรยาบรรณอาจจะไม่ผิดกฎหมายก็ได้ ท่านไม่ตอบผมไม่เป็นไรครับเป็นสิทธิ์ของท่านแต่ว่าฝากท่านด้วยนะครับว่านี่คือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในทางปฏิบัติ แล้วท่านจะแก้ยังไง ในฐานะที่ท่านดูแลสภาสถาปนิกด้วย แล้วก็ดูแลสถาปนิก ซึ่งเป็นคนอยู่ในองค์กรด้วย ตัวนี้จะเกิดปัญหาเยอะผมไม่อยากยกตัวอย่าง แต่ว่ายกหน่อยก็ได้ปปช.ชี้อย่าง ศาลยุติธรรมไปอีกอย่าง ท่านก็ทราบศาลปกครองสูงสุดชี้อย่างศาลยุติธรรมไปอีกอย่าง วันนี้ยังจบยังไม่สิ้นกระแสความเลย ท่านระวังอย่าให้เกิดเรื่องอย่างนี้นะแล้วในที่สุดแล้วเรามีกฎหมายก็ดูแลองค์กรไม่ได้ ดูแลทุกสุขประชาชนไม่ได้ดูแลคนในองค์กรเราไม่ได้ ขอบพระคุณนะท่านประธานครับ